เกรดยกระดับมีพลังสายตามีมนต์ขลังนะคะนำเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมในซีรีส์ดราม่านั่นเอง ซึ่งงานก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะ ก็มารอดูว่าลิซ่าจะติดงานอะไรไหมก็มันก็อยู่ในช่วงที่ปล่อยอัลบั้มของกลุ่ม blackpink จากทาง วาย จี พอดี แล้วก็รวมไปถึงทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกนะคะ Deadline ก็นอกเหนือจากผลงานทางด้านการแสดงนะคะ ก็มีการวัดชิมฝีมืออย่างประสบความสำเร็จนะคะสำหรับในบทบาทน้องมุก พนักงานรีสอร์ทพนักงานโรงแรมนะคะ สุดสวยในการเข้าชิงรางวัลสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากดอกบัวขาวนั่นเองละค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะ แฟนๆต่างก็ร่ายยาวบอกว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลก็แล้วแต่ แต่ในการนำเสนอชื่อเข้าชิงในวงการฮอลลีวูดนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้ว เป็นการประสบความสำเร็จที่สุดยอดแล้ว ก็ขอให้ลิซ่านั้น